สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็อยู่ในครัวตามเคยค่ะ วันนี้ก็แค่มาจัดผักนะคะ มาเป็นอาหารเที่ยงค่ะ ครัวเล็กๆนะคะ ครัวเล็กๆของเรา ครัวมินิมินินะคะ เสียงนั้นค่ะ เสียงเอ่อ เสียงรถตัดหญ้านะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบหก เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ทำให้ดีที่สุดนะคะ คือเมื่อก่อนน่ะที่พี่กิ้นทำทำช่องใหม่ๆนะคะ มันผลงานไหมมันมันไม่ค่อยโอเคเนาะเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ค่ะ แต่ตอนนี้ก็เรียนรู้ได้เยอะเนาะเริ่มใหม่นะคะขอโอกาสดีๆนะคะ ให้แก่ทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าใครนะคะ ย่อมทำในสิ่งที่ใหม่ๆขึ้นมาได้เนาะมีประสบการณ์ค่ะแม่กลิ้นก็เริ่มจะมีประสบการณ์ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ <laughs> ก็จะถ่ายสิ่งดีๆ มีคำพูดที่ว่าเพราะๆนะคะที่ถูกต้องนะคะ เมื่อก่อนก็มีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราเราไม่ค่อยกล้าจะถ่ายออกหน้าพูดแบบนี้นะคะ มันยังเขินเนาะแต่ตอนนี้เราดูเราดูคนอื่นก็ทำแบบว่าสบายๆเนาะมันก็ได้อยู่ค่ะต้องเราก็ต้องเอาแบบสบายๆนะคะ <laughs> เมื่อก่อนก็อายด้วยเนาะอายแล้วก็กลัวว่าจะพูดผิดนะคะ คนเรามันก็มีพูดผิดอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าเวลาเราพูดผิดเราก็ต้องคิดแล้วก็แก้ไขใหม่ให้มันให้มันพูดให้ถูกนะคะ วันนี้แม่กิ้นก็จะคือมาจัดผักนะคะ มาจัดผักค่ะคืออยู่ในครัวตามเดิมค่ะ ตอนเช้าเช้าส่วนมากจะอยู่ในครัวค่ะ หุงหรือว่าไม่หุงก็ต้องอยู่ในครัวนะคะทำนู่นทำนี่ค่ะอันนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ ว่าจะทำมื้อเที่ยงแต่แต่น่าจะไม่น่าทำแล้วค่ะจะกินอย่างอื่นค่ะจะทำกินกับลูกสาว ลูกสาวก็มีข้าวแล้วกระเทียมค่ะ กระเทียมใหญ่มากเลย ที่มาเลเซียนะส่วนมากจะใช้กระเทียมนี้ค่ะ เพราะว่าปอกง่ายนะทำอาหารง่ายค่ะว่าซาจิหรือว่าจะใช้อะว้า สำหรับแม่บ้านทุกคนนะคะที่ว่าอยู่บ้านก็ต้องจัดบ้านทำอาหารเนาะ แม่บ้านที่ทำงานก็คือไปทำงานเนาะตอนเช้าเช้า ไม่มีเวลาจะมาหุงเนาะบางคนถ้ามาหุงกับข้าวบ้างก็คือวันหยุดเนาะ แต่สำหรับ คนวัยทองอย่างแม่กินก็คืออยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านนะคะแล้วแต่ว่าเราจะหุงหรือไม่หุง เราไม่หุงเราก็เพราะเราอยู่ใกล้อยู่ใกล้ในเมืองเนาะ ไม่หุงไม่ทำกับข้าวเราก็ไปซื้อกินค่ะ แต่วันไหนวันไหนว่าเรา จะหุงเราก็หุงนะคะ ง่ายๆนะคะ กินอะไรก็ได้เนาะแค่ว่าให้เราอิ่ม แต่ว่าบางคนก็ชอบหุงนะบางคนชอบหุงก็คือ ชอบทำกับข้าวเนาะ แม่กิ้นก็ชอบเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าแต่ก่อนนะที่ตอนที่ว่าลูกเราเล็กๆเราก็ชอบทำค่ะตอนนี้ลูกเราก็ เป็นเหย้าเป็นเรือนกันหมดแล้วเนาะ ไปอยู่ที่ต่างๆเนาะ อยู่มุมนี้บ้างอยู่มุมนู้นบ้างเนาะ ก็ไป ทำงาน ไปเปิดร้านเขาเนาะ แล้วแม่ปิ้นก็อยู่บ้านก็ เฉยๆธรรมดาเนาะ อยู่กับลูกสาวค่ะ <laughs> แล้วลูกสาวตอนนี้ก็ไปเปิดร้านแล้วเนาะ เหลือแต่แม่กินคนเดียวก็คือ แล้วแต่ละค่ะหุงหรือไม่หุงทำความสะอาดบ้านไปก็คือเก็บกวาดไป ดับนู่นดับนี่เนาะเก็บนู่นก็ก็แก๊กๆตามภาษาของคนอยู่บ้านเนาะ แต่กินก็จะมา เอาผักตู้เย็นนะคะว่าจะหุงอะไรวันนี้เนาะ ต้องนั่งค่ะ เรามีอายุเนาะเรา เราเราเราก็แบบนี้ไม่ได้นานๆนะคะเพราะว่าเราก็ ดูแลสุขภาพเนาะว่า เวลาเราอยู่คนเดียวแบบนี้เราลูกลูกเราไม่ได้อยู่บ้านเนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพคือเราห้ามแบบว่าก้มแบบนี้นานๆมันมันไม่ดีเนาะเผื่อว่า จะหน้ามืดหน้าอะไรเนาะมันก็ไม่ดีต่อเดี๋ยวเวลาเป็นอะไรขึ้นมา ล้มหรือว่าอะไรเนาะมีใครอยู่บ้านค่ะ ทำอะไรก็ต้องนั่งนะคะนั่ง หาเก้าอี้มานั่งนะคะ มันก็จะได้สะดวกเนาะ ไม่กลัวว่าเวียนหัวหรือว่าอะไรนะคะ ลูกพุทราค่ะเพื่อน ลูกพุทรา นี่ค่ะกรอบมากเลย อืม อร่อยค่ะ ล้างล้างแล้วนะคะ นี่กับผักซื้อมายังไม่ได้ยังไม่ได้จัดเลย เดี๋ยวแม่กินจะกินผักนี่นะสลัด อันนี้ผักชี ใบกุ้ยช่ายนะคะ ซื้อมาแต่ว่าผัดก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือเมล็ดฟักทองค่ะ <laughs> ก็ใส่ไปเลยเมื่อวาน กลัวว่าผักนะผงชูรส พริกค่ะพริกเขียว คือบ้านมันอยู่ใกล้กับ เออ เขาเรียกว่าอะไร มินิมาร์ทนะถ้าเมืองไทยเมืองไทยน่าจะเรียกมินิมาร์ทเนาะ ถ้าบ้านเราเรียกมินิมาร์เก็ตนะคะ เราจะเรียกมินิมาร์เก็ตค่ะ คือ วันนี้วิดีโอนี้ก็คืออาจจะเป็นวิดีโอที่ว่าอัน อันใหม่สำหรับปีสองพันยี่สิบหกนะคะที่พี่ปิ้น ได้มายืนพูดคุยแบบนี้ค่ะกล้าหาญมั่นใจเนาะ <laughs> ขอบใจทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับแม่ปิ้นมีกำลังใจได้ ได้ทำ วิดีโอใหม่ๆดีๆมาแบ่งปันกันชมนะคะ ขอบใจทุกคนนะคะ ถ้าเราลุกขึ้นนะคะเราเราลุกขึ้นนะคะเราก็ต้อง แบบว่าเอาเอามือค้ำหัวเข่าแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราห้ามขึ้นแบบนี้เรากลัวว่าหัวเข่าเราจะมีปัญหาค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เที่ยวหน้านะคะคือวิดีโอหน้าพี่ปิ๊นอาจจะออกมาพูดคุยแบบนี้นะ มาพูดคุยกับเพื่อนๆน้องๆนะคะ สนุกสนานในการพูดจาอะไรก็ได้เนาะ ที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากแบ่งปัน สิ่งดีๆกันนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในครัวเรือนหรือว่าชีวิตประจำวันอะไรก็ได้เนาะที่เราอยากจะทำมาแบ่งปันกันนะคะ เพราะเราก็อยู่คนละประเทศกันเนาะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าเรา เราก็ใช้ชีวิต ธรรมดาค่ะแต่ว่าบางทีการเป็นอยู่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะการกินกันอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ พี่ปิ้นก็จะขอเข้าครัวนะคะไปทำความสะอาดผักอะไรตามที่ว่าแม่ปิ้นคิดอยากจะทำเช้านี้นะคะ เดี๋ยวแต่มันยาวเกินไปค่ะเดี๋ยวเที่ยวหน้าแม่ปิ้นก็จะมาแบ่งปันนะคะการการกินกันอะไรของพวกเรานะคะว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ <laughs> โอเคบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ thank you very much.